สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอดบีก็อยากจะออกมาพูดนะคะว่าการคำนวณหวยนะคะ แล้วก็การที่เราจะทำเลขนะ หรืออะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่จะคำนวณหวยเองเป็นคนเดียวในโลกนะคะ ทุกคน สูตรแต่ละสูตรบนโลกนี้อาจจะมีชนกันนะคะ ชนกันบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกติ แล้วก็คำนวณออกมาหลุดบ้างเข้าบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน แต่ก็หลุดมากก็ไม่ดีนะคะ หลุดมากก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้การเสียเงินเสียคำเป็นของคุณนะ เราก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณ แต่แอดวีบอกตรงนี้ว่าเราอะประสบการณ์การคำนวณหวยอะมาตั้งแต่เข้าปีนี้ปีที่10 แล้วก็ไม่ดังนะ เป็นคนไม่ดังไม่อะไรนะคะ แล้วก็สูตรก็เป็นสูตรธรรมดาพื้นฐานนะ อาจจะมีบ้างที่จะเอาสูตรของคนอื่น เช่นตัวแปลงเลขอะไรประมาณนี้นะคะ เอามาใส่กับสูตรของเรานะคะ ก็เป็นเรื่องปกติบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติ และการทำหนังสือของแอดบีก็เป็นสูตรของแอดบีเป็นสูตรง่ายๆ สูตรคูณ เอา3ตัวบนมาคูณ3ตัวล่าง หรือจะใช้เป็นรูทหรือ2ตัวล่างมาคูณหรือมารูทอะไรก็ประมาณนี้ บวกลบกันไปนะคะ มันเป็นสูตรคลาสสิกพื้นฐานมากๆนะคะ แล้ววันนี้มีบุคคลหนึ่งเป็นน้องของคนชื่อดังชื่อหนึ่งก็ได้นะคะ มาทักขอซื้อหนังสือ เราจำเขาได้ เพราะว่าเราก็ติดตามเขาเป็น FC เราไม่ใช่เขานะ เราเป็น FC ของเขานะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย บอกตรงๆว่านับถือเขามาก เพราะเขาเก่ง แล้วก็ตั้งแต่เขาไม่มีอะไรจนเนี้ย ตอนเนี้ยเขารวยมาก ทุกคน เขารวยมาก เขาก็ประสบความสำเร็จ เขาเป็นไอดอลของเราเลย ทุกคน เขาเป็นไอดอลของเรา เราก็ดูเขาเก่งนะอะไรนะ และเราก็สั่งซื้อหนังสือเขามา แต่บอกตรงนี้เลยนะว่าเราไม่ได้เอาสูตรของเขานะคะ สูตรที่เอามาให้มาแจกทุกคนก็บางทีก็เอามาจากโปรแกรมบ้าง คิดเองบ้าง แต่ส่วนมากก็จะคิดเอง หรือเอาสูตรเก่าๆที่ทุกคนลืมไปแล้วหลายปีก่อนนู้นนะ เอามาลงให้เหมือนเดิม ทำสถิติอะไรเงี้ย เห็นมันเดินดีเราก็เอามาให้ทุกคนลองคำนวณดูนะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างนะ การที่เรา อันนี้สมุดเล่มนี้มาตั้งแต่สมัยปีไหนแล้วก็ไม่รู้นะ มันเป็นอย่างนี้นะทุกคนเป็นแบบนี้นะ และหน้าสูตรหนังสือของแอดบีเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ สูตรนี้ทำตั้งแต่ลูกแอดบีอ่ะเนี่ยนะ สูตรเนี้ยทำตั้งแต่ลูกแอดบีอ่ะ เนี่ย สูตรเนี้ยทำตั้งแต่ลูกแอดบี อยู่ในท้องนะคะ อยู่ในท้องแล้วก็คลอดออกมาแล้วเราไม่มีงานทำ เราก็เลยว่าเอ๊ะสมัยก่อน คนที่เขาเคยทำงานอยู่ด้วยกันเขาชอบเล่นหุ้น และเขาเอาเลขมาจากไหนทำยังไงถูกหวยแบบไหน แล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราประกอบกันนะคะ ประกอบกันกับว่าทำยังไงให้เราถูกและมีเงิน แล้วก็ตอนนั้นเราก็ไปเข้าห้อง VIP ห้องหนึ่งเราก็ไม่เป็นถามเขาไปถามเขามาจนเขาเตะเราออกนอกห้องตั้งแต่นั้นก็เลยตั้งตัวว่า กูจะทำเลขให้ได้กูจะเป็นคนลงเลข ให้เก่งกว่ามันอะไรประมาณนี้ นะคะ และปัจจุบันนี้ก็พิมพ์ ไม่ได้พิมพ์ดีกว่าเขียนเองคำนวณคิดเองเราไม่ได้สั่งเขาพิมพ์เลย เราไม่ได้สั่งเขาพิมพ์เราเขียนเขียนแล้วเราก็ปริ้นให้กับคนที่สนใจหนังสือของเรานะคะ สนใจหนังสือของเรา ก็วันนี้ก็มีแอดมาถามเขาก็นึกว่าเป็นสูตรของเขาเราแต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะ มันก็เป็นสูตรบนโลกนี้ชนกันได้นะคะ เป็นสูตรชนกันได้และไอ้สูตรบวกอะ บวกตัวนั้นตัวนี้มันก็เป็นสูตรพื้นฐานที่ เมื่อหลายหลายสิบปีก่อน หลายสิบปีก่อนเราก็ใช้และสูตรในโปรแกรมก็มี สูตรบวกอะ แต่ว่ายอมรับว่าเอาสูตรแปลงเลขของเขามาประกบกันแปลงเลขก็สมมติว่าเราได้2กับ7เดี๋ยวก่อนนะคะ เราได้2กับ7เราก็เอาตัวแปลงเลขที่อาจารย์ท่านอื่นเขาเอาลงไว้ให้ใช้ฟรี ถ้าบอกว่าคำว่าฟรีอ่ะ คุณต้องปรับนิสัยใช้ใหม่นะว่าฟรีเราก็เอามาแจกฟรีอีกทีนึง เราไม่ได้คิดตังค์นะเรามาแจกฟรีอีกทีนึงทุกคน แจกฟรีอีกทีนึงแล้วก็ไปประกบกับสูตรของเรา มันก็วินวินกันอยู่แล้ว นะคะ ก็เขาบอกบางทีเขาก็บอกเอาไปใช้ได้ทำมาหากินได้แล้วเราก็แจกฟรีให้กับคนที่ยังคำนวณไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะคะเอาไปลองทำกันดูก็แค่นั้นนะคะ แต่ว่าเขามา ไม่รู้ว่าความคิดของเราว่าสูตรของตัวเองมีคนเดียวหรือเปล่าบนโลกนี้มีสมองคิดคนเดียวหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่บางทีการเขียน หรือการอธิบายอาจจะเหมือนกันก็ได้อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็ฝากไว้นะคะว่า แอดบีไม่ได้เอาสูตรใครมานะคะ แล้วก็สูตรบางสูตรก็เห็นมันเดินดีก็เอามาให้ทุกคนคำนวณกันฟรีๆ ไม่ได้คิดตังค์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้สูตรหนังสือของเราก็มีนะคะ เป็นสูตรแบบสบายๆ ไม่ลึกซึ้ง ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน เว้นถ้าคุณอยากได้สูตรอะไรที่มันแม่นยำ ให้ทำสถิติ อาจารย์ท่านอื่นบนโลกนี้เขาก็บอกอยู่ว่าให้ทำสถิตินะคะ การคำนวณสูตรกระจอกนิดเดียวนะคะ ก็ใช้หน่วยนั้นมาบวกหน่วยนี้ เอาหน่วยนี้มาบวกหน่วยนั้น เอาสูตรเอาหุ้นนั้นมาทำหุ้นนี้ แล้วลองดูว่าสถิติมันเดินเปล่า ถ้าเดินก็ใช้สูตรนั้น ล็อกสูตรนั้นไว้เลยนะคะ ล็อกสูตรนั้นไว้เลยนะคะ เพราะทุกอย่างบนโลกนี้ สูตรทั้งสูตรพวกเนี้ยมันไม่ตายตัวหรอกทุกคน สูตรก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นเรื่องปกติทุกคน มันว่าถ้าเราซื้อมาแล้วอะไรมาแล้วอย่างเงี้ย มันต้องเดินดี มันต้องอะไรนู่นนั่นนี่ อะไรก็ว่ากันไปนะทุกคน ก็ขอเก็บไว้ให้เป็นนู้นนะ บางทีแอดบีอาจจะเลิกก็ได้นะ ช่องสาระจับฉ่ายเนี่ย บางทีอาจจะเลิกลงสูตรคำนวณหวย จะเปลี่ยนเป็นช่องอย่างอื่นเลยก็ได้ บางทีก็เบื่อนะทำมา10 กว่าปีแล้ว มันก็ไม่มีอะไรก้าวหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แถมสูตรยังจะอาจจะไปชนกับสูตรอื่น เขาก็มาอาจมาถามว่าสูตรเหมือนกันเลย ลองไปดูช่องดังๆนะ ช่องดังๆ ของเขาชนกับคนอื่นเยอะแยะมากมายนะคะ ก็กล่าวไว้แค่นี้นะบางทีแอดบีอาจจะไม่ลงแล้วนะคะ อาจจะไปลงแนวทางอื่นหรือคลิปอื่นแนวอื่นไปเลยก็ได้นะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ไม่ได้เอาสูตรของคนอื่นมาใช้นะ สวัสดีจ้า